สำนักงานที่ดินจังหวัดสุพรรณบุรี ตั้งอยู่บนถนนพระพันวษา ตำบลท่าพี่เลี้ยง อำเภอเมืองสุพรรณบุรี จังหวัดสุพรรณบุรี รับผิดชอบเขตอำเภอเมืองสุพรรณบุรี และอำเภอบางปะมา มีภารกิจหลักเกี่ยวกับการคุ้มครองสิทธิในที่ดินของบุคคล โดยการรังวัดทำแผนที่ การออกหนังสือแสดงสิทธิในที่ดิน การให้บริการจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรม การส่งเสริมธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ และการจัดการข้อมูลสารสนเทศที่ดิน เพื่อให้บุคคลมีความมั่นคงในการถือครองที่ดิน และได้รับบริการที่มีประสิทธิภาพ มีปริมาณเอกสารสิทธิ์ หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยหกสิบสอง แปลง จำนวนผู้ใช้บริการเฉลี่ยปีละ หนึ่งแสนเก้าพันสามร้อยห้าสิบ ราย จัดเก็บรายได้เฉลี่ยปีละ หนึ่งร้อยหกสิบสาม ล้านบาท บริหารงานโดยนางสาววิไลลักษณ์ หนองว่าเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดสุพรรณบุรี เปิดให้บริการวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เว้นวันหยุดราชการ ตั้งแต่ แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสอดคล้องกับผลการสำรวจความต้องการของผู้รับบริการ การเดินทางไปยังสำนักงานที่ดินจังหวัดสุพรรณบุรีมีความสะดวก ด้วยทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สามสี่ศูนย์ มีระบบขนส่งสาธารณะที่หลากหลาย มีป้ายบอกเส้นทางการเดินทาง ป้ายทางเข้าสำนักงานที่ดิน และสามารถค้นหาเส้นทางมายังสำนักงานผ่านทางระบบ Google Maps มีการออกแบบสถานที่ที่คำนึงถึงผู้พิการ สตรีมีครรภ์ และผู้สูงอายุ ป้ายบอกทิศทางหรือตำแหน่งที่ตั้งของจุดให้บริการที่ชัดเจน มีที่จอดรถคนพิการทางลาด ราวกันตก และสถานที่ติดต่อสำหรับผู้พิการ มีประตูเปิดปิดอัตโนมัติ พื้นที่ให้บริการมีขนาดกว้างขวาง ทำให้สะดวกต่อการให้บริการอย่างรวดเร็ว ในจุดที่อันตรายมีป้ายเตือนอันตราย และติดแถบเตือนบริเวณพื้นต่างระดับ และบริเวณบันได มีทางออกฉุกเฉิน มีการจัดให้มีแสงสว่างอย่างเพียงพอ จัดสรรสิ่งอำนวยความสะดวกที่สอดคล้องกับผลสำรวจความต้องการของผู้รับบริการ มีห้องน้ำสำหรับประชาชนแยกชายหญิง รวมถึงห้องน้ำเพศทางเลือก และห้องน้ำสำหรับผู้พิการ ที่สะอาดถูกสุขลักษณะได้รับการรับรองมาตรฐานส้วมสะอาดแฮชจากกรมอนามัย มีจุดบริการน้ำดื่ม ถังขยะเคลื่อนที่สำหรับคนพิการ แว่นตาสำหรับผู้มีปัญหาทางสายตา จุดบริการชาร์จแบตโทรศัพท์ฟรี Wi-Fi มีระบบคิวอัตโนมัติ จุดแรกรับก่อนเข้ารับบริการ ได้จัดเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ทำหน้าที่ตรวจสอบเอกสาร และให้คำแนะนำในการเตรียมเอกสาร โต๊ะสำหรับเจ้าหน้าที่มีรูปและเบอร์โทรศัพท์ รวมถึงการประเมินความพึงพอใจ มีจุดประเมินผลความพึงพอใจในรูปแบบเอกสารและ คิว อาร์ Code กล่องรับฟังความคิดเห็น ได้กำหนดพื้นที่เขตปลอดบุหรี่และสถานที่สำหรับสูบบุหรี่ บริเวณด้านหน้าอาคารสำนักงานที่ดินได้ปลูกต้นไม้ไว้ฟอกอากาศทำให้ดูร่มรื่น เพิ่มพื้นที่สีเขียว มีจุดเช็คอิน มีเก้าอี้บริการประชาชนอย่างเพียงพอ บริการรถวีลแชร์ การคัดแยกขยะตามโครงการการคัดแยกขยะ ติดตั้งอุปกรณ์ไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์ด้วยระบบเปิดปิดอัตโนมัติ กรณีผู้รับบริการมีปัญหาสามารถติดต่อผู้ให้บริการได้โดยตรง จัดทำโครงการคลินิกชาวดินเคลื่อนที่ เพื่อให้ความรู้และตอบปัญหา และมีหน่วยเคลื่อนที่เร็วในการแก้ไขปัญหาเรื่องร้องเรียน มีการซ้อมแผนป้องกันและระงับอัคคีภัยอย่างต่อเนื่อง จัดทำบอร์ดประกาศเกียรติคุณ และเพิ่มช่องทางให้บริการที่หลากหลาย ศูนย์ข้อมูลข่าวสาร นำเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาให้บริการ เช่น Smart Land Application สิบเก้า ช่องทางบริการ ซึ่งประชาชนสามารถดำเนินการได้ด้วยตนเองผ่านคอมพิวเตอร์หรือสมาร์ทโฟน เช่น การนัดจดทะเบียน หรือนัดรังวัดล่วงหน้าผ่านระบบ อี คิว Lands ค้นหารูปแปลงที่ดินโดยระบบ Landsmap ระบบเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ของศูนย์ดำรงธรรมกรมที่ดิน eContact ดี ซี ระบบคู่คิด รวมถึงประชาชนสามารถร้องเรียนร้องทุกข์หรือแนะนำการบริการผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ แอดที่ดินสุพรรณบุรี Facebook และอีเมล มีระบบ call center เบอร์โทรศัพท์ภายในหรือฝ่ายต่างๆ การรังวัดด้วยระบบดาวเทียมแบบจล อาร์ ที เค จี เอ็น เอส เอส Network บริการสำเนาเอกสารที่ดินและราคาประเมินที่ดินทั่วประเทศด้วยระบบ LandsFact การให้บริการขอหนังสือราคาประเมินทุนทรัพย์ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ e-Service เพิ่มช่องทางการชำระเงิน ค่าธรรมเนียม ภาษีอากร ผ่านเครื่อง อี ดี ซี ด้วยบัตรเดบิต บัตรเครดิต หรือสแกน คิว อาร์ Code ผ่านโมบายแอปพลิเคชันของทุกธนาคาร เพิ่มช่องทางการให้บริการให้เหมาะสมกับกลุ่มรับบริการเช่น ผู้พิการ ผู้สูงอายุ พระภิกษุ มีการลดระยะเวลาการดำเนินงานประเภทไถ่ถอนจำนองเหลือเพียง สามสิบ นาที จำนองกับสถาบันการเงินที่มีสัญญาเหลือเพียง สี่สิบ นาที ประเภทคำขอหนังสือรับรองราคาประเมินทุนทรัพย์เหลือเพียง สิบ นาที สำนักงานที่ดินจังหวัดสุพรรณบุรีมีการเชื่อมโยงข้อมูลทะเบียนราษฎร์และข้อมูลนิติบุคคลทางอิเล็กทรอนิกส์ร่วมกับกรมการปกครองและกรมพัฒนาธุรกิจการค้า ประกอบการขอจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมโดยไม่เรียกสำเนาเอกสาร เชื่อมโยงข้อมูลผังการใช้ประโยชน์ที่ดินโซนนิ่งกับกรมโยธาธิการและผังเมือง เชื่อมโยงข้อมูลรูปแปลงที่ดินกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น การเชื่อมโยงข้อมูลกับกรมธนารักษ์เพื่อประเมินราคาที่ดินรายแปลง เป็นการอำนวยความสะดวกประหยัดเวลาและลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับประชาชน มีการบริหารจัดการและบริการประชาชนด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อรองรับความต้องการของประชาชนในยุคดิจิทัล เป็นการยกระดับและพัฒนาการให้บริการสู่ความเป็นเลิศดังนี้ ประชาชนสามารถตรวจสอบลำดับคิวการให้บริการโดยสแกน คิว อาร์ Code ผ่านโทรศัพท์มือถือได้ทุกที่ทุกเวลา เพื่อความโปร่งใสการให้บริการและลดความแออัดในสำนักงาน การปรับปรุงประสิทธิภาพการให้บริการประชาชนในการจองคิวยื่นคำขอจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรม และการวัดทางอินเทอร์เน็ตผ่านระบบ อี คิว Lands เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในการจองคิวยื่นคำขอล่วงหน้าได้ทุกที่ทุกเวลาผ่านทางอินเทอร์เน็ต มีการรักษาความมั่นคงปลอดภัยทางระบบคอมพิวเตอร์ เช่น ติดตั้งโปรแกรมแอนตี้ไวรัส ป้องกันการโจมตีภายนอก ด้วยการติดตั้ง Personal Firewall จำกัดสิทธิ์ผู้ใช้งานในระบบสารสนเทศระยะที่สองของกรมที่ดิน สำนักงานที่ดินจังหวัดสุพรรณบุรี จัดให้มีการรับฟังความคิดเห็นและสำรวจความพึงพอใจของประชาชน ที่มาขอรับบริการผ่านช่องทางต่างๆ และนำมาวิเคราะห์โดยมีผลเฉลี่ยร้อยละ เก้าสิบหกจุดแปดเจ็ด สำนักงานที่ดินได้ปรับปรุง และเพิ่มประสิทธิภาพการให้บริการประชาชนให้ดียิ่งขึ้นจากผลการวิเคราะห์ดังกล่าว มีช่องบริการพิเศษหรือ Fast Track เพื่อให้บริการในงานประเภทคัดถ่ายเอกสาร จำนองไถ่ถอนประเมินราคา สำนักงานที่ดินจังหวัดสุพรรณบุรีจะมุ่งมั่นพัฒนาการให้บริการ และอำนวยความสะดวกแก่ประชาชน ให้พร้อมเข้าสู่มาตรฐานศูนย์ราชการสะดวก GECC ตามนโยบายของรัฐบาล พร้อมก้าวสู่การยกระดับมาตรฐาน GECC
วันนี้มาติดต่อในส่วนของการซื้อขายที่ดินครับ
ค่ะ ได้รับความสะดวก
ก็ถามว่าได้รับความสะดวกสะดวกนะครับ
ไหมคะ
ที่นี่ก็ตั้งแต่เดินทางเข้ามาเลยนะครับ ที่จอดรถก็สะดวกสบายนะครับ การบริการหรือว่าในส่วนของการให้คำแนะนำของเจ้าหน้าที่ที่นี่นะครับ ก็ให้ความเป็นกันเองนะครับ ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ ติดต่อเพียงแค่ครู่เดียวเองครับ ก็ได้รับ การแนะนำนะครับรวมถึงได้รับคำอธิบายว่าจะต้องทำอะไรบ้างนะครับทำให้งานของเราเนี่ยเสร็จได้ไวขึ้นแล้วก็รวดเร็วทันใจนะครับ
ค่ะ และการเดินทางมาสำนักงานที่ดินจังหวัดเนี่ยสะดวกไหมคะ
ไม่ยากครับ สะดวกมากครับนะครับ ก็คืออยู่ติดถนนเนี่ยก็คือหาง่ายครับ แล้วก็เข้ามาแล้วมีที่จอดรถสะดวกสบายครับ